สิมืดแล้วนะครับ หลังสุดท้ายพี่น้อง ดึงอย่างเดียวนะครับ แต่ละหลัง โอ้ ก้นลอยพี่น้อง ก้นลอยครับผม รุ่นครับ อุ้ยมีดินมีดิน อุ้ย พันแล้วครับ โอ้ย ติดเตาอีกแล้วครับผม โอ้ยคือเป็นแนวนี้อีกแล้ว โอ้ ทุกหลังก็ดึงนะครับ มาหลังนี่ติดเตาครับ โอ้ยจังสี่แล้วอันแนวบ่อยากให้ถืกนะครับ นี่ครับ โอ้ยเหรอ ทุกหลังก็ดึงนะครับ มาถืกเตาอีกแล้ว วังหัน อันคลิปก่อนก็ปลดยังยากนะครับ มันบ่มีเครื่องมือปลดนะ หลังสุดท้ายมาติดเตาอีกแล้วครับ โอ้เหลือตนมันเลยครับ โอเคครับผมหาวิธีปลดก่อนครับ ปลดคือเก่าล่ะครับ ปลดยังยากก็ต้องปลดให้ได้นะครับ ขอเวลาปลดก่อนครับ นี่ครับ ปลดเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง โอ้ยกำคอมัน กว่าสิปลดได้นะครับ ต้องเอามันไปปล่อยหนีออกจากป่าผือนะครับ อย่ามากินอีกเด้อ จากที่ปลดเรียบร้อยนะครับ ก็เอาไว้นิ่งๆนะครับ ให้มันลงน้ำไปเองนะครับ อันแนวมาอยากถือให้ถือนะครับ ปลดก็ยากครับ ผมต้อง ติดครีมไว้หลังรถตลอดนะครับ เพื่อมันถือเตาจังสี่นะครับ บ่ยอมลงครับ สงสัยเจ็บครับ ขอโทษหลายๆเด้อ ผมมาลงไปอีกนะครับ เอาลงน้ำไปอีกนะครับ ขยับแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้หัวแล้วครับ ไปเด้อ อย่ามากินเบ็ดอีกเด้อ ไปไป ขยับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โชคดีเด้อ อย่ามาติดเบ็ดอีกครับ ปลาก็บ่ถือครับ ถือเต่าอีกครับ มันหันมาเบิ่งครับ ไปแล้วครับ ขอเพียงจบจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ตาม รับชม เสมอมานะครับ ขอบคุณครับ ใช้เบ็ดช่วงฝนตก ถือเตา โอ้ย ต้องพัก งดใส่นะครับ สักระยะนะครับ อู้ปลาขึ้นพี่น้อง อู้ สุดยอดเลยตัวใหญ่เลยครับ